สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนธันวาคมปีนี้ ผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนจะมาทำนายดวงเรื่องของการเงินประจำเดือนธันวาคมครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ ท่านได้อักษรรูนที่ชื่อว่า อิซ่า สภาพดวงการเงินในช่วงนี้ถือว่า ยังดูนิ่งๆนะครับยังคงมีรายจ่ายที่ยังคงเหมือนกับยังคงจำเจอยู่เหมือนเดิม รายรับก็ยังคงเป็นรายรับเหมือนกับ รายรับยังคงเป็นรายรับที่รับเห็นเห็นอยู่ประจำประจำอยู่ส่วนรายจ่ายเนี่ยก็เป็นรายจ่ายที่ยังคงจ่ายอยู่ประจำอยู่ในช่วงนี้นะครับ การเงินอยู่ในระดับกลางๆไม่หวือหวาอะไรมาก แต่ก็ยังคงพอใช้จ่ายได้อยู่ด้วยดีหากต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสามารถกดโทรออกได้ที่ดอกจัน สาม สาม หก สอง หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ครับในเดือนต่อไป